ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับ2แผ่นนะครับผม เป็นปั๊ม ดูด3ออก3นะครับ ดูด3นิ้วออก3นิ้วครับผม ในงบ 25,000 ครับ ก็ได้พร้อมยกเลยครับ ยกคันอ้าวเลยครับผม ในงบ 25,000 โซลาร์เซลล์540 วัตต์2แผงครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ น้ำก็จะไหลประมาณนี้ครับ แดดดีๆก็ทิ้งได้ทั้งวันเลยครับ ดูดได้ทั้งวันเลย นี่ หน้า3ท่อหน้า3นะครับ ถ้าใครอยากจะรีดเป็นหน้า2ก็ไปซื้อ ตัวรีดเป็นหน้า2ครับ ดูดจากสระนี่ขึ้นมาครับ โซลาร์เซลล์2แผ่นครับ ในงบ 25,000 ครับ พร้อมปั๊มแล้วก็ กล่อง control เลยครับผม นี่ ในงบ 25,000 เราก็จะประหยัดค่าน้ำมันไปได้ครับ ในการดึงน้ำนะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูครับแผ่น นี่ครับ แผ่นใหญ่ครับ2แผ่น540 วัตต์ในงบ 25,000 ครับ ก็คือพร้อมจบเลยครับ ได้ทั้งรถเข็นแล้วก็แผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำแล้วก็ กล่องควบคุมครับ เจ้าของนาก็เอาไปติดตั้งได้เลย หรือว่าจะให้เราส่งก็ส่งทั่วไทยครับ นี่ ขนาดนี้ก็เวลาประมาณ 8:30 นะครับ 8:30 ก็ได้น้ำแล้วครับ เป็นแผ่น รุ่นใหม่นะครับ เป็นแผ่นกระจกครับดูเงาแวบเลยครับ มีขี้นกตกลงมาหน่อยนึงครับนี่ งบ 25,000 ครับ รถเข็นลาก มอเตอร์ไซค์ลากได้เลยครับ มาถึงแล้วก็เอาหัวกะโหลกหย่อนลงมาในน้ำแล้วก็เปิดสวิตช์กรอกน้ำนิดหน่อยแล้วก็ดูดได้เลยครับ นี่ดูน้ำแรงครับ หน้า3ครับ นี่จะเป็นสายหน้า5นะครับ โซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับ นี่แล้วก็ดึงไปได้เลยครับ สำหรับสายน้ำหยดก็ดึงไหวนะครับ แล้วก็ ดึงจากคลองนี้ก็สบายครับ ผมเคยทดลองดึงแล้วครับ ก็ 12 เมตรยังดึงไหวเลยครับผม แล้วก็ดันไกล 40 เมตรถึง 50 เมตรสบายครับ สายน้ำหยดก็ ดันได้ทีละ 80 หัวถึง 100 หัวนะครับผม ในงบ 25,000 จบๆเลยครับ นี่เป็นปั๊ม พลังงานแสงอาทิตย์ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง หรือจะซื้อปั๊มแยกก็ได้ครับสำหรับใครมีแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วครับ นี่ ปั๊มหน้า 3 ดึงหน้า 3 ออกหน้า 3 นะครับ เวลา 8 โมงก็ดึงได้แล้วครับ หรือแดดดีๆก็ 7 โมงก็ไหวครับ ดึงเรื่อยๆ โอเคครับผม ทีมงานรถหยอดข้าวน้ำตมสังคมเปื้อนโคลนก็ ฝากให้ลุงๆป้าๆได้ไปพิจารณาดูครับ งบ 25,000 ก็จบเลยครับ นี่ ดึงน้ำสบายเลยครับ ไม่ต้องเอาเครื่องรถไถมาดึงครับ มาคนเดียวก็มาได้ครับ หรือจะเอามอเตอร์ไซค์มาดึงก็ได้ครับ ลากไป โอเคครับผม ขอบคุณครับ